เอ้ยเอาแล้วเอาแล้วส่งเสียงกันมั่วแล้วตอนนี้ อุ้ยมีคนโดนฆ่าไปแล้ว สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLAY ME นะครับ คลิปนี้เรามาเล่นเกมเงียบหรือตายครับผมทุกคน ยังไงฝากกด subscribe และกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับมันมีให้เราเลือกว่าเราเป็นผู้รอดชีวิตดีกว่า โอเค ผมว่ามันน่าจะให้เราเลือกได้แค่เดียวแหละครับ เพราะถ้าเป็นนักฆ่ามันต้องใช้ Robux ซื้อ แต่ก่อนอื่นเลย เราทำยังไงดี เข้าไปเล่นใช่ไหมอ้าวเข้ามาแล้วว่ะ คุณจะได้เป็นอะไร อ๋อ มันต้องเป็นผู้รอดชีวิตว่ะ เงียบหรือตายวะทุกคน นั่นงานนักฆ่าอยู่นู่นนักฆ่าอยู่นู่น แล้วคือยังไงอ่ะ เราต้อง เอ้ย นักฆ่ามาแล้วอ่ะ โอ้โห อ๋อ นักฆ่าเขาจะปิดตาว่ะทุกคน แล้วก็ไล่ฟัน นี่อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น อ๋อ ก็คือเราเป็นผู้เล่นเราต้องหนีครับ โอ้โห มันกระโดดมาแล้วอ่ะ โอเค โอ้โห มันหลับตาไปเรื่อยเลยเว้ย อยู่ฝั่งนี้ก่อน อยู่ฝั่งนี้ก่อน มันเดินไปนู่นนะ มันเดินไปนู่นละ <laughs> มันจะขึ้นมาฝั่งนี้ใช่ไหม ขึ้นมาหรือเปล่า ชัวร์ เราก็หนีครับ <laughs> มันมีเวลาจำกัดนะ ประมาณ1นาทีกว่าๆ หรือว่าเป็นด่านๆไปใช่ไหม โอเค อยู่ฝั่งนี้ก่อน เฮ้ย แต่ผู้รอดชีวิตจะเยอะอยู่นะทุกคน เฮ้ย มีส่งเสียงด้วยว่ะ เฮ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว ส่งเสียงกันมั่วแล้วตอนนี้ อุ้ย มีคนโดนฆ่าไปแล้ว จบเลย โอ้โห เหลือประมาณไม่ถึง1นาทีครับ เราก็จะรอด โอ้โห มันขึ้นมาแล้วว่ะ เดี๋ยวฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ฝั่งนู้นใจเย็น ใจเย็น เราต้องใจเย็น โอ้โห มันกระโดดสูงมากเมื่อกี้ โอ้โห โดนฟันเลยคนนั้น หนี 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 หนีก่อน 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 อีกประมาณ16วิ โอ้โห อีก10วิเท่านั้น เราก็จะรอดแล้ว ใกล้หมดเวลาแล้วทุกคน เอ้ยหมดเวลาแล้วโอเคโหสิ้นสุดรอบแรก โอ้ยเรารอดครับทุกคน นี่เกมอะไรครับเนี่ย เหมือนจะไม่มันนะแต่ก็เล่นได้ <laughs> โรงเรียนเหรอ เฮ้ยซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยมาอ้าวจบเลย นี่ซูเปอร์มาร์เก็ตได้เอ้ยแต่ซูเปอร์มาร์เก็ตมันดูแคบอ่ะ ซูเปอร์มาร์เก็ตมันดูแคบอ่ะนี่ฆาตกรอยู่นู่นโอ้โหเอาแล้วว่ะ มีเกมแบบไอ้นี่บ้าง มาแล้ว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  โอ้โหอันนี้ยากอันนี้ยาก เพราะว่าไม่มีที่ปีนเลย เราขออยู่นิ่งๆก่อน โอ้โหโดนเก็บไปหลายคนมากทุกคน โอ้โห โหดมากด่านนี้ ไม่มีกระโดด เดี๋ยวก่อนนะเราลองขออยู่นิ่งๆก่อนดิ โหแม่งยากอะด่านนี้ กว่าจะผ่านไป1 นาทีครึ่งโคตรนาน ยังไงดีเรา แสดงว่าเราต้องห้ามอยู่รัศมีวงกลมสีแดงมันนะครับ ไม่งั้นเราจะโดน โอ้โห รออยู่มุมนี้ก่อน อยู่ตรงมุมอุ้ยเหลือ50 วิ จะรอดไหมเนี่ยจะรอดไหมเนี่ย มาเฉียงมุมนี้หน่อย อีก40 วิ เราจะรอดไหมโอ้คนที่เป็นนักฆ่านี่เล่นยากเหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่าในมุมภาพของเขานี่มันจะเป็นแบบเหมือนเราหรือเปล่า อีกประมาณครึ่งวิเอ้ย อีกประมาณครึ่งนาที อุ้ยเขามาแล้วว่ะ เขามาเร็วกว่าที่คิด วิโอ จะรอดไหมจะรอดไหมอีก18 วิ อีก10 วิอีกใช่อีก15 วิเฮ้ยจะรอดไหมเนี่ย โอ้ยจะรอดไหมอ่ะ อีก9 วิอีก9 วิเฮ้ย อีก5 วิ จะรอดไหมจะรอดไหม เฮ้ยรอดว่ะโอ้โห เฮ้ยสุดยอดรอดเฉย เฮ้ยบ้านลองบ้านบ้าง เออ เฮ้ยเราเข้ามาเล่นในบ้านดิซูเปอร์มาร์เก็ตมันยาก <laughs> โอ้จบเลย อ้าวโรงเรียนว่ะ เราจะได้เล่นเป็นใคร ผู้รอดชีวิตเหมือนเดิม โอ้ผมว่าโรงเรียนนี่ไม่น่ารอดว่ะแม่งแคบเกิน บันทึกชั้นได้ไหมอ้าวจบเลยบันทึกชั้นได้ไหมคืออะไรวะ
Oh my god, bro.
เฮ้ยฆาตกรมาแล้วว่ะทำไงดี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  เฮ้ย จบเลย อีกประมาณนาทีครึ่ง รอดไหมโอ้ยไม่รอดโอ้ยด่านนี้โดนจนได้ว่าแล้วมันแปลกๆไว้ด่านไม่แคบๆว่ะ อ๋อมันออกไปข้างนอกได้ทุกคน โอ้จบเลย <laughs> จบเลย จะชุบชีวิตเราเหรอได้เหรอ อ้าวรอดว่ะอ้าวฟื้นคืนชีพได้ทุกคนมีคนมาช่วย เฮ้ยยอดเยี่ยม โอ้ยตัวร้ายอยู่นั่นตัวร้ายอยู่นั่น โอ้โหเราเดินทะลุประตูได้อ๋อโอเคตอนแรกนึกว่าแบบ อยู่ในห้องอย่างเดียว อีกประมาณ40วิครับ โอ้โห โคตรโหดโคตรโหดพี่โคตรโหด อีกประมาณ20วิจะรอดไหม อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ โอเค อีก9วิอีก9วิอีก9วิทันไหมอ่ะโอ้ยไม่รอดโอ้โหจบเลย โอ้โหวินาทีจะหมดแล้วอ่ะโอ้สุดยอดนะค่าชนะว่ะ เฮ้ยใช้ได้เกมนี้เอ้ยถือว่าสนุกดีครับโอเคครับเกมน่าจะมีประมาณนี้ถ้าใครอยากลองเล่นสามารถเข้ามาได้เลยมีทั้งหมดประมาณ3 map มีแมนชั่นแล้วก็สวนแล้วก็โรงเรียนเอ้ยตรงนี้มีซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยนะอ้าวผมเข้ามาว่ะโอเคน่าจะประมาณนี้ยังไงฝากกด subscribe และกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับรอเข้ามาเล่นกันได้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย